ครับวันนี้ผมจะพาท่านมาที่โรงเรียนอนุบาลขอนแก่นนะครับ มาดูการเรียนการสอนแบบออนไลน์ แล้วก็เรียนแบบผสมผสานหรือเรียนที่บ้าน นายสุเวศ บวรพาณิชย์ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลขอนแก่นบอกว่า หลังจากที่ทางโรงเรียนได้มีการเปิดเรียนมาเมื่อวันที่ 14 มิถุนายนที่ผ่านมา และช่วงนี้ก็มีปัญหาการเคลื่อนย้ายแรงงานจากพื้นที่สีแดง เข้ามาในจังหวัดขอนแก่นจำนวนมาก ทั้งนี้ทางโรงเรียนนะครับมีมติจากคณะกรรมการบริหารโรงเรียน รวมทั้งผู้ปกครอง ให้มีการเรียนการสอนแบบออนไลน์กันอีกครั้ง
เดี๋ยวให้ทำต่อนะคะ
โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายนไปจนถึงวันศุกร์
เดี๋ยวเราจะพักสายตาก่อนแล้วก็ให้นักเรียนทำในหนังสือ
ตั้งแต่วันนี้นะครับคือ 30 มิถุนายนนะครับ
ที่ 9 กรกฎาคม
เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 9 กรกฎาคมนะครับ ด้วยเหตุว่ามีการอพยพของ แรงงานนะครับจากพื้นที่เสี่ยงเข้ามาในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียงเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งทางโรงเรียนเองเราได้ทำแบบสำรวจ Google Form นะครับสอบถามผู้ปกครองแล้วก็ปรากฏว่ามีผู้ปกครองนะครับที่มีญาติพี่น้องที่เดินทางมาจากจังหวัด พื้นที่เสี่ยงนะครับ หลายครอบครัวนะครับเป็นเหตุให้ทางโรงเรียนเองนะครับเลยได้พิจารณาเพื่อที่จะปรับรูปแบบการเรียนการสอนเป็นแบบ
ทำไมถึงชอบที่โรงเรียน
ออนไลน์และวิธีการอื่นๆในช่วงระยะเวลานี้นะครับเพื่อความปลอดภัยของ เด็กนักเรียนครูและผู้ปกครองเป็นสำคัญครับ
ชอบเรียนแบบไหนคะลูก
หนูชอบเรียนอยู่ที่โรงเรียนมันเข้าใจง่ายกว่า
อืมได้พูดได้คุยได้ซักถามเนาะ ใช่ไหม
ค่ะ
เออเดี๋ยวเรารอให้โควิดมันค่อยๆหายไปก่อนนะ ตอนนี้ก็เราก็เรียนแบบออนไลน์ไปก่อนนะคะ
ครับและนี่ก็คือบรรยากาศการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ที่โรงเรียนอนุบาลขอนแก่นอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ